ไป
ไม่กล้าไม่กล้า ได้แค่นี้แหละ
ป้าครับผมวันนี้เราอยู่กับ Dogtezchannel นะฮะเราอยู่ที่ไหน
ตลาดรถไฟครับเดี๋ยวเราจะถ่ายสเก็ตไปร้านวินเทจ
เราจะถ่ายสเก็ตกับเซิร์ฟไปร้านวินเทจแต่ต้องบอกว่าร้านนี้มีกิมมิคด้วยช่วงนี้กำลังมาเลยอะไรเอ่ย
วินเทจ
มวยกง
เปล่ากูปวดนิ้วสะบัดมือ
อ๋อ มวยปล้ำครับผมใครสายมวยปล้ำต้องดูคนเนี้ยเขาพูดกับกูคำหนึ่งเลยว่า
อ๋อ ว่า
มีกินมีใช้ทุกวันนี้นะ
เพราะมวยปั้ม
เพราะขโมยมา โทษนะพี่ <laughs> ผมมวยปล้ำจริงๆ
โอเค
สายนี้เลยตั้งแต่กูเล่นเสื้อมาเขาชัดสุดละเรื่องมวยปล้ำเล่นมวยปล้ำเหรอ
เฮ้ยผมก็เล่นนะ เล่นมึงก่อนเนี่ยไอสัตว์พูดเชี่ยเยอะแยะเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าก่อนจะไปฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย
<laughs> ไป กด subscribe
เดี๋ยวทิ้งแม่งไว้คนเนี้ยตรงเนี้ยไอ้เหี้ยไม่มาสักที
ไอ้เหี้ยน่ารำคาญให้แม่งเล่นไปอยู่นั่นแหละโชว์ตายเลยไอ้เหี้ย
ให้มันติด ไหนๆก็คอมเมนต์มาเยอะแล้วไปอยู่หลังกล้องไป
อ่ะ
คลิปนี้กูเล่นไปอยู่หลังกล้อง
เดี๋ยวคลิปนี้ให้แม่งอยู่หลังกล้อง อยู่กันในร้าน Happy Boy ต้องบอกว่าตอนนี้เจ้าของร้านอยู่ไหนไม่รู้
พยายามมองต่ำๆนี่
พี่เขาตัวเล็กขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เจ้าของร้านเขาจะชอบแอบ
เนี่ยเดี๋ยวเราต้องถามพี่เห็นเจ้าของร้านไหมพี่
อยู่ ตามมุม เห็นเจ้าของร้านไหมพี่
ครูเนี่ย
<laughs> นี่คือพี่แก๊ปเจ้าของร้านครับผม
เอ้า สวัสดีพี่ครับนะครับผม
แนะนำตัวอีกทีนึงแนะนำตัวอีกทีนึงพี่
สวัสดีครับผมแก๊ปครับ Chubbyboys Vintage Tee ครับ
ร้านนี้เป็นร้านของพี่คนเดียวเลยไหม
เป็นของผมคนเดียวเลยใช่
ที่ร้านขายอะไรบ้างพี่
main หลักส่วนตัวเลยจะเป็นมวยปล้ำครับ ที่นอกเหนือจากมวยปล้ำอ่ะมันก็จะมีเป็นวงเป็นหนังเป็นอะไรเป็นของคือเริ่มจากของที่เราชอบใช่
ตามสไตล์ที่เล่น อ๋ออย่างอื่นก็ชอบด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับ
อย่างอาบอบนวดวันนั้นที่
นั้นก็ชอบครับพี่ตั๊ดชวนไปด้วยกันกับพี่ก็ชอบเหมือนกัน
นั่นก็ชอบ
ไอ
ครับ
ช่วงนี้กันแล้ว
ตัวที่ชอบหนักเลยตัวที่ชอบล่าสุดเมียโทรมาบอกพี่เนมมากินเบียร์เป็นเพื่อนพี่ตั๊ดหน่อยแล้วก็ได้ยินเสียงแม่มาพี่ทำไมตึงทำอย่างเงี้ย
โอ้ย
แม่เรื่องจริงมาพูดอ่ะ
เอาเรื่องจริงมาล้อเล่นกันอ่ะ
มันว่าเดี๋ยวเป็นอินเสิร์ตแล้วกันแล้วเดี๋ยวเราจะไล่ดูทีละโซนไป
อย่างโซนนี้ก็จะเป็นมวยสากลครับ
มวยสากลช่วงนี้กำลังฮิตเลย
ใช่เป็น boxing เป็นตัววินเทจด้วย 90 2000 อะไรเงี้ยครับ
วันนี้ไนกี้ด้วยนะกี้
ใช่อันนี้มันเป็นป้าย tag ไนกี้ถามว่าทำไมถึงทำกับไนกี้ตอบเลยว่าไม่รู้
ไม่รู้
ใช่ครับ มันน่าจะเป็นเสื้อเปล่ามา
น่าเป็นเสื้อเปล่าสกรีนนะพี่เนาะเพราะว่ามันจะมีอีกแบบหนึ่งก็คือ
ใช่ใช่เป็น ใช่ครับ
bootleg งานเถื่อนๆที่ทำกันในยุคมาแล้วแต่เนอะถ้า bootleg สมัยนี้ก็มีก็คือทำในยุคนั้นอะ
ใช
ทำโดย่ไม่ได้ขอลิขสิทธิ์เอาง่ายๆงานเถื่อน
ใช่ไม่ได้ขอลิขสิทธิ์ใช่เป็นงานเถื่อนเนี่ยออสการ์เดลาโฮยา
เนี่ยออสการ์นี่ไงดูลาเวย่าไม่รู้จักเหรอ
ใคร มึงรู้จักอะ
เชยเนี่ย
ไฟล่าสุดเขาต่อยยังไง
รู้จัก ล่าสุดต่อยกับมูฮัมหมัดอาลี
<laughs> แล้วปีป่ะไอ้เหี้ย
ไม่จักรวาลชัดๆดิ
นี่ก็คือจะแขวนลาวแบบว่าพว่กมวยไง
ใช
อุ้ย
พี่
ใช่ก็จะเป็นแบบมวยสากลอันเนี้ย
นี่ มวยสากล คือต้องบอกว่าเสื้อวินเทจอ่ะมันก็ มันออ่ะไอ้เหี้ยมัน
ใช่ทุกอย่าง
เหี้ยอะไรมันก็อยู่ในเสื้อได้อ่ะเพราะมันเป็นเรื่องราวถูกไหมพี่
ใช่ ใช่ครับ
แล้วมาที่โซนนี้พี่
อันนี้ก็จะเป
มว็ยตับจาก
น ถูกต้องครับ
ไม่ใช่
เพลงเป็นก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเลยเนี่ย อันนี้ส่วนใหญ่ข้างบนนี้จะเป็นบาสเป็น NBA เป็นจอร์แดน
คือทั้งต่างประเทศแล้วก็ที่ไทยอ่ะได้รับความนิยมเพราะว่าบาสเนี่ยก็ถ้าจะชัดเลยคือ
ครับ
NBA Chicago Bulls
ใช่
LA Lakers
ใช่นะตอนนี้ก็เลเกอร์เพราะว่าตั้งแต่โคบี้เขาตาย
ใช่
โคบี้เสียชีวิตไป
ก็ ใช่กระแสเลเกอร์มันก็จะมา
โอ้
แรงจริงๆของที่ร้านมันก็จะเป็นของที่ขายอะครับที่เอาขึ้นมาโชว์แล้วก็จะมีเป็นสต็อกที่เราเก็บแยกไว้อีกอะไรเงี้ยเพราะว่าร้านเราก็พื้นที่มันจำกัดอะคือบางอย่างอะมันอัพโหลดลงไปในเว็บไซต์แล้วฝากเว็บด้วยก็ได้ครับ
อือฮึอืม จำกัด อือฮึ
www.chubbyboysvintage.com
อือฮึ
คือพวกนี้เราจะลงรายละเอียดเสื้อไว้บางทีมันไม่ได้อยู่ที่ร้านอยู่ที่บ้านแต่ว่าของทุกชิ้นน่ะมันอยู่ในเว็บหมดแล้ว
แล้วโซนนี้โซนอะไรพี่
ต่อดูต่อไปเลย
อันนี้เป็นรวมๆครับหลายๆอย่างก็จะ
รวม
นี่
เป็นอะไรที่เราชอบมากกว่า
บัตรไวเซอร์บัตรไวเซอร์คืออะไรครับคุณแนม
ใช่
บัตไวเซอร์คือหนังครับคือหนังเรื่องที่เขาสร้างขึ้นมา
บ้าไอ้เหี้ยวงไม่เคยฟังเหรอ
เฮ
ไม่เคย้ฟังร้องไง
ย พวกมึงเขาดูรู้หมดเลยว่าพวกมึงว่าไม่มีความรู้เรื่องเสื้อ
เหรอสรุปบัตไวเซอร์คือ
อ่ะ
ที่เป็นแบรนด์ไงแบรนด์เนมอ่ะ
อ๋อแบรนด์เนมใช่ไหม
เบียร์แต่เขาด่านี่มึงไม่รู้จริงด้วยนะกูดูทรงเลย
อันนี้ไม่รู้จริงอันนี้ไม่รู้จริงอันนี้นึกว่าหนังจริงๆ
กูดูทรงอันนี้
เอาไม่ใช่วงที่เขาเล่นเพลงแบบ
เพลงที่ร้องเพลงอันนั้นน่ะ
อันนั้นมันบัตรโฮซัฟเฟอร์อุ้ยตัวนี้สวยอันนี้จะเป็นงานศิลปะ
อันนั้นอะ
ใช่ครับ
ไอ้นี่ไงเลโอนาร์โด ดาวินชีโคบี้ไบอัน
แม่งจับมิกรวมเลย
ไม่ใช่ ใครอะ
ไมเคิลแองเจโลครับ
ไมเคิลแองเจโล
ใช่
ที่นี่ไงบูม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 
ตำรวจ เขาเป็นนักสำรวจ
บูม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 เขาเป็นนักสำรวจ
เฮ้ยนี่ขัดดิ เออ
นั่นมันในนี่อินคา
โอ้ยหนัก
โอเคช่างมัน
โอ้ยเหี้ยอะไรวะ
หนักแล้ว
มั่วพวก
เนี่ย
หนักแล้ว
กูมั่วอันนี้คือไมเคิลแองเจโล
มั่วเลยเหี้ย
ไมเคิลแองเจโลเป็นศิลปินอิตาล
ศิลปินี
โอ้โหเรียบร้อยเลยอ่ะอันนี้โง่จริงขอโทษด้วย
ใช่
ก็หน้าผ้าจะประมาณนี้
ใช่
หน้า
ก็
มันเป็นรวมๆถ้าเราด้านหน้าจะรวมๆ
ที่ร้าน
แต่
หลายๆอย่าง
ลอง
สวยส่วนใหญ่ก็คือของมันจะแบบเข้าตากรรมการเยอะอุ้ยไนกี้ตัวนี้สวย
อืม
เขาตามมึงหรือเปล่า
อุ้ยโด เข้าตากูเลยแหละ
เข้าตาตัวเอง
อุ้ยนี่อะไรอ่ะไฮ
อันนี้ The Highlander ก็เป็นหนัง
หนัง
ใช่
เขาตาจริงเปล่า
เข้าตาอ้าวไม่ใช่อันนี้ก็จะเป็นแบรนด์ใช่ไหมพี่
ไม่เชื่อ
อันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นพวกแบรนด์ครับที่แบบว่าเราขายส่งบ้างลงเว็บด้วยอะไรเงี้ยใช่หลายๆ
ลงเว็บ
เนี่ยโดนแล้วเนี่ย
อย่าง
ตรงนี้จะเป็นเชลฟ์ถ้าดูไม่ผิดเนี่ยน่าจะเป็น ดนตรีของคนดำ
ใช่ครับใช่ตรงนี้จริงๆอาจจะเปลี่ยนเรื่อยๆแต่ว่าอย่างช่วงนี้ก็คือจะเอาที่มันเป็นพวกนักดนตรีแบบแจ๊ส soul อะไรเงี้ยจะมีดิซซี่พวกเจมส์บราวน์มาวินเกย์บีบีคิงอะไรเว้ยก็คือเขาจะเป็นนักดนตรีผิวสีที่เล่นดนตรีแบบแจ๊สแบบ
อ๋อ
soul R&B นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
แกะ ดูได้ไหมพี่
ดูได้ครับอย่างเจมส์บราวน์ตัวนี้มันเป็นเวอร์ชั่นภาพยนตร์
คนนี้ป่ะที่แบบว่าเขาเป็นคนที่ฮิตอ่ะที่ใส่แจ็คเพอร์เซลแล้วก็นั่งห้อยขาอยู่ตรงโต๊ะอ่ะ
นั่นมันเจมส์บอนด์
แล้วมันเจมส์ดีน
เจมส์ดีน ให้ทายตัวนี้กี่บาทถ้าทายถูกกูซื้อให้เลย
2,000
ไอ้เอา2,000ก็ได้นะมันจะได้ซื้อให้
เอาป่ะ ทายถูกซื้อให้ 2,000 นะ
มีราคาวะจำไม่ได้
มีพี่ 1,650 บาท
โอ้โห 1,650 บาทเฮ้ยถูกนะถูก
โอ้โหอด สมหน้า
ผมขายไม่แพง
ขายไม่แพง
มาวินเกย์ครับ
อันนี้ มาร์ติน ลูเทอร์โรเฟเตเลอร์โชนามิง
โชว์ ใช่ใช่
ไม่ใช่มันก็ต้องขัดกูสิมุกอย่างเงี้ยอันนี้บีบีคิงรู้เลยอันเนี้ยคือเห็นหน้ารู้เลย
อันนี้อะไรนี่อะไรนี่อะไร แล้วอันเนี้ย
กระตกน้ำตกรถตกเรือตกตาน้ำ
รถตกเรือ ก็บีบีคิงไง
นั่นมันอันนี้โจอี้อะไรนะ
โจอี้บาซู
ไม่ใช่อะไรวะเขาชื่ออะไรวะพี่โจอี้
โจอี้บอย
โจอี้บอยไอสัตว์ อ่าอันนี้ก็จะเป็นโซน
ใช่
ไอ้เหี้ย
ใครวะใครกูไม่รู้จริงใครอะ
ยังด้วย
กูไม่รู้จริงตกน้ำตกรถตกเรือตกคาน้ำ
โจอี้บอยอ่ะคุณเล่น
ไม่ใช่ไม่ใช่
โจอี้บอย
ผมต้องพูดเลยนะผมมองว่ามันแจ๋วมากดูสีที่เขาทำ
ไม่ใช่ดิดูเสื้อดิ
มึงจะชมประติมากรรมร้านเหรอวะ
ตัวเนี้ยไหนเห็นไหมเนี่ย
อ่ะชอบ นี่เลยใครเคยเล่นเกมมั่งเพทู
ของจริง
เลมิซิริโอเลมิซิริโอกูอยู่ข้างหลัง
มากก็ให้
619 โคตรโหดราคาดี
ตามไปตายสิคนนาซื้อได้
700เอง
ว้าวแต่ร้อยถูกโอ้โห Stone Cold ใช่ไหมพี่
ใช่ครับอันนี้ก็จะเป็นที่เขาทำตอนปี 2000
โอ้โห 2,000เป๊ะ
เป็นมิเลเนียมใช่ครับ
อุ้ย 2,000เป๊ะนี่วินเทจยังครับคุณเนมคุณเนมตอบ
วินเทจแล้วครับ
โอ้ยตัวนี้เท่าไหร่พี่
เจอ
ราคาเป็นไงพี่
ถ้าตัวเนี้ยอย่างตัวเนี้ยผมก็ขายอยู่ 1,800
โอ้พี่แพง
ก็เบาๆอยู่นะผมว่า
ใช่
ไป
ไม่แพงนะใช่
เหมือนเรานี้จะเป็นมวยปั้มหมดเลยป่ะเนี่ยพี่
ไอ้รูดแล้ว ใช่ครับ
เรานี้อ๋อ
ก็ด้านหลังที่ร้านเนี่ยก็คือจะเป็นโซนมวยปั้มไปเลย
โซนมวยปั้มหมดเลย
โอ้ นี่โอ้ยต้องบอกว่า Stone Cold คือเยอะมากเลยนะเนี่ย Stone จับมา3อันอะ
ใช่
Stone Cold 2แล้ว ถูกป่ะนี่ Stone Cold
โอ้ยเฮียมันเรียงหมดเลยป่ะเนี่ย
ความรู้สึกผมไม่เหมือนดูแบบพวก
มันเรียง
นี่ Stone Cold อีกออสติน
ที่ Die Hard อะ Die Hard อะ
อุ้ยอันนี้สวยมาก
อย่างนี้ก็
เฮ้ยผมขายฝรั่งไปอะตัวเนี้ย3,000
มันเป็น reprint ครับอย่างเงี้ยผมขายแค่500เป็นช่วงที่เขาใช้ชื่อว่า Cactus Jack ก็คือ Mick Foley นี่แหละคือ Mankind ที่เรารู้จักนี่แหละ
ผมไม่รู้ว่าของผมมันเป็นตัวอะไรแต่ฝรั่งเสนอราคามา 3,000กูขายเลย
เฮ้ยเอางี้ดีกว่า มึงหยิบมาแล้วว่ามึงชอบอะไร
เอาจริงวะเอาจริงวะกูรู้จักคนเดียวพี่โช
บิ๊กโชว์ทำไม่ตายเหรอ
ไม่
สแลมโชว์สแลม
Chokeslam chokeslam
ถ้าไม่ใช่เออใช่
มึงว่ามึงไม่รู้จักมึงว่ามึงไม่รู้จักใครเลย
เฮ้ยมึงทำไมล่ะ
รู้จักใครบ้างเลยเอาดีๆ
ฮะรู้จักบิ๊กโชว์บิ๊กโชว์แล้วก็บิ๊กโชว์
เยี่ยมึงก็รู้จักหลายคนเหมือนกันนะ
เนี่ยบิ๊กโชว์
อย่างกูเนี่ยถ้าชอบที่สุดเลยคือชอบตามน้องชาย
อ่า อ่าฮะ
ชอบอะไร
ไอ้ตามไปโต้ไอ้นี่ไง
ชอบอะไร ชอบอะไรวะเนี่ย
สอนเพชร พวกมึงนี่แม่งเลยสัสชอบชอนไมเคิล
อ๋อชอนไมเคิลสพูน
ใช่ที่มาทำรองเท้า collab กับไนกี้เฮ้ยเหี้ยไม่ใช่
ชอนมอเตอร์สปูน
ชอนไมเคิลมอเตอร์สปูนนี่
ได้ป่ะ ชอบ สัตว์ชอบ
จากนักมวยปล้ำเป็นผู้นำแฟชั่นเลย
ไอ้เหี้ยได้วะ
นี่อยู่ในแก๊งนี้เลย
อันนี้ก็เป็น DX Degeneration X ยุค 2000 ไปปลายแล้วสปูน
ตอนแรกเหมือนเขาจะเป็นโจทย์กันป่ะพี่สองคนนะ
ตามเนื้อเรื่องของมวยปล้ำสมัยก่อนครับมันก็ไล่กันมาเรื่อยๆจากอริก็มาเป็นเพื่อนกันมาเป็นพวกกันอะไรเงี้ยแล้วก็กลับไปเป็นอริบ้าง
ใช่ไหม มันไม่ใช่โจทย์กัน
ต้องบอกว่า
ตามปีตามอะไรไป
ในโมบัมต้องเป็นเรื่องราว
อันเดอร์เทเกอร์เคนเนี่ยเขาเป็นพี่น้องกันป่ะ ผมว่าเรื่อง
ไม่ใช่ครับไม่ใช่เป็นบทที่ครีเอทีฟของ
ลือแบบ
ซูเปอร์เฮดชอน
WWE เขาทำมา
อืม
แต่ว่าเอาจริงๆอ่ะณตอนนี้เคนไปเป็นนายกเทศมนตรีนะเป็นใหญ่เป็นโตไปแล้วอ่ะแต่ว่าเขาเป็นคนที่เขานับถืออันเดอร์เทเกอร์เหมือนพี่ชายในชีวิตจริงคือเคารพนับถือเหมือนพี่ชายจริงๆเลย
เชี่ย
อ๋อกูนึกกูจำได้อีกคนหนึ่งแล้ว The Rock
ไอ้ที่ถ้ามึงบอก The Lord ใช่เลยเหี้ยหนังไอ้สัตว์ The Rock
The Rock of the Ring
The Rock ไอ้นี่ไอ้นะชองมหาไอ้สองมหาชน
ชอกมา ชอกชอก
สองมหาชน
ชอก
ชอบประชาชนชอบประชาชน
ซอก
อันนี้เคน
นี่ผมดูสมัยตั้งแต่เนี่ยเขายังไม่ถอดหน้ากากเลย
นี่ก็เป็นศึก WrestleMania ครั้งที่17ครับ
ดูทันอยู่
ไอ้ WrestleMania คือที่ทำอะไรพี่
WrestleMania คือศึกใหญ่ที่สุด
โอ้
ของ WWE
ตัวเท่าไหร่เนี่ยพี่ตัวเนี้ย
ใช่ครับอย่างนี้ผมอยู่850
เฮ้ย
850
ใช่
เป็นปี 2000 ต้นนะเนี่ยเยอะโอ้โหต้องบอกว่ามวยปล้ำทั้งหมดเลยนะ
นี่น่าซื้อว่ะ
ใช่
มวยปล้ำนี่เขามันมีแบ่งเป็นสายไหมพี่
นี่
หรือเขาแบ่ง
ใครๆก็ต้องชอบคนนี้ฮอกโฮแกน คืออะไรพี่
NWO
NWO
NWO ตามชื่อเลยครับ New Order เขาเป็นแก๊งที่รวมซูเปอร์สตาร์นะตอนนั้นนะตัว
อ๋อ
ใช่ปะ
นี้เป็น WCW ครับ
อ๋อ WCW
ใช่
ต้องถามก่อนนิดนึงคือเริ่มแรกนะมวยปล้ำนะมันมาชื่ออะไรพี่
โอ้โหถ้าเท้าความย้อนไปเลยครับมันมีเยอะมากมันจะเริ่มจากสมาคมเล็กๆ NWA ECW
อ๋อ
ทุกอย่างไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่วง
ไม่ใช่ฮิปฮอปนะ
กำลังจะไปแรป
ไม่ใช่แรปเปอร์
กำลังจะไปแล้ว
ฮูโซมาโลโก้ไม่ใช่
ใช่
อ่ะ
คือว่าสมาคมเขาเยอะครับเมื่อก่อนมันจะมีที่เป็นหน้ากากก็คือพวก เขาเรียกว่าอะไรนะ Nacho Libre เป็นนักมวยปล้ำหน้ากากส่วนใหญ่เป็นแบบเม็กซิโก
เลมิซิโอโคตรชอบแต่ว่าชอบชอนไมเคิลมากกว่า นี่ก็จะเป็นโซนแบบเหมือนของแรงแล้วใช่ไหมพี่
อืม
ก็
ของราคาสูงๆหน่อยไหม
อาจจะไม่ได้สูงขนาดนั้นแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นลายมันๆหน่อยอันเนี้ย
จอห์นซีน่า
ดูป้าย G-Star 2000
2,000 ต้นเหรอ
ใช่
คือนี้ก็จะเป็นโซนของมันๆนะพี่
ใช่ครับ
อุ้ยนี่อะไรอ่ะ
อันนี้เป็น Four Horsemen ครับเป็นแก๊งของ Ric Flair เขาเนี่ยมี Ric Flair Chris Benoit Dean Malenko แล้วก็ผมลืมชื่อว่ะ
แฟร์ทันหรือเปล่า คริสเบนวานี่ที่เขาฆ่าตัวตายนะใช่ไหม
ใช่ครับวันที่เขาเสียมันก็มีเหตุการณ์อะไรตรงนั้นอะคือณตอนนี้ WF คือลบทุกอย่างที่เป็นเขาออกไปหมดเลยนะ
ใช่เหมือน
ทำไมอ่ะ
ไม่มีเลยเพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ไม่ดีเขาฆ่าตัวตายแล้วก็ครอบครัวเขาด้วย
เขาฆ่าภรรยา
เปิดไปทางไหนแม่งเจอแต่สโตนโคสโตนโค
สโตนโคและก็สโตนโค
แล้วก็สโตนโคเพราะอะไรพี่
ที่เสื้อ Stone Cold มีเยอะเพราะว่าเขาคือซูเปอร์สตาร์เบอร์ต้น ของ WWF นะตอนนั้นนะแล้วยอดขายเสื้อเขาอะในช่วงปี 98 2000เขาสามารถขายเสื้อได้รวมมาเกินล้านตัว
อืม
มันก็เลยเจอเขาเยอะ
ไม่แปลก นี่ไอตัวนี้ที่เอาตูดถูพี่
ใช่ริกิชิ
ริกิชิญี่ปุ่นป่ะพี่เขาเป็นคนอะไรญี่ปุ่น
อันนี้เป็นเอช
เอกก็ดังนะเอกก็ดังนะ
ริกิชิเนี่ยเป็นพวกชาวซามวนครับไม่ได้เป็นคนญี่ปุ่นเป็นพวกแบบว่าอเมริกันฟิจิ
อ๋อ ถ้าไม่ตายแบบโอ้โหจะอ้วก
อันนี้คือปี 2000
อันนี้คู่กันนะพี่
ใช่ครับแมทกับเจฟฮาร์ดี้
เจฟกับแมท
นี่ให้ดูก่อนเลย
เลยอันนี้เป็นป
เลมิซิโอ
ี 2004
2004น่าจะเป็นท่าไม้ตายที่พลิ้วที่สุดแล้ว แต่เนี่ย Rey Mysterio ผมพูดนะ แม่งเคยมีข่าวหลุดมาอยู่ช่วงหนึ่งกูกับน้องกูจะชอบบ้าแม่งมากเลยอะกับ Shawn Michaels อะไรเงี้ยแม่งจะถอดหน้ากากตอนไหนวะ มันมีอยู่แมตช์หนึ่งที่
อยากเห็นป่ะอยากเห็นป่ะเดี๋ยวให้ดู
อยากเห็น จริงไหมเนี่ย
จริง
โหผมไม่เคยเห็นเลยนะ
เฮ้ย
ให้ดูเป็นเสื้อหรือเป็นรูป
มีเป็นเสื้อเหรอพี่
เสื้อครับ
คือกูอยากเห็นมาก มันมีตอนหนึ่งกูจำได้นะนัตติงเป็นคนพากย์แม่งเหมือนจะถอดแล้วแม่งตัดโฆษณา แล้วแม่ไม่ให้กูดูต่อ โอ้โหแบบอะไรของแม่วะเนี่ย
เออแต่ผมก็เคยเห็นเขาถอด
แม่กูให้กูนอนก่อนอุ้ยเท่าไหร่อ่ะพี่
ตัวนี้ไม่ได้ขายแต่ว่าอันนี้ก็แรครับอันนี้ก็เป็นตัวที่ค่อนข้างหายาก
ชอนไมเคิล
นี่ ที่ผมบอก Sweet Chin Music
อันนี้เป็นงาน bootleg ตัวนี้ตอนทำร้านอ่ะแล้วเพื่อนให้มาครับก็จะเป็นของแปลกอันนี้เป็นตัว
เคน
test box
เทสบ็อกของอะไรอ่ะ
ของ Sting ครับ
สติงเหรอ
ใช่ดูข้างหลังเนี่ยข้างหลังมีซิมสันแขนเสื้อเป็น NWO
เจี๊ย
ตัวเดียวในโลก
ข้างในก็มีกาฟิลอีก
ตัวเดียวในโลก
คือจากโรงสกรีนอ่ะ
เนี่ยดูได้ตรง
ไหนดูหน่อย
ดูที่บล็อกได้ตรงเนี้ยเนี่ยตรงนี้
อ่า
การวาง position
นี่ป่ะ
ผมขอตัวอย่างเสื้อ
screen
Test Box หน่อย
ดีดนิ้วได้ป่ะ
ไม่ที่คุณใส่มาเนี่ย
ฮะ
ตัวนี้
แม่อันนี้ทำเอง
เออ
อันนี้
อ่ะ
ทำโดยที่ไม่ให้เพื่อนๆเห็น
อันนี้ทำเองทำแบบคนเดียวมีคนเดียวในทีมอะไรเงี้ยแบบเป็นคนแบบโดดเด่นอะไรเงี้ยอยากเป็นที่หนึ่งอะไรก็เลยทำคนเดียวใส่คนเดียวเห็นบอกว่ามี 10
10 ตัวนะ
ตัวที่แบบว่าสุดติ่งกระดิ่งแมว
ใช
สุด่ติ่งที่สุดในประเทศไทยเลยไหม
เอ้ยหรือว่า
ไม่
พูดอย่างนั้นได้ไหม
คุณจะต่อยกับผมอ่ะ
มันเป็นอะไรที่เราชอบมากกว่า
คุณจะต่อยอะไรนะชื่อแมตช์อะไรพี่
Hell in a Cell
เออ Hell in a Cell ผมอ่ะ
อะไรวะ
ก็ที่มันกั้น
กูไม่รู้
อ๋อการ
กรงไง
มันจะมี
กงการ
กรงครอบ
เออ
กงอ๋อไอ้กงลงมาจากข้างบนวะพี่
ไง มีกรงใช่อันนั้นถ้าเป็นกรงใหญ่เลื่อนลงมาปิดแล้วมันปิดทุกมุมอ่ะคือ Hell in a Cell
เออ หนีไม่ได้แล้ว
แต่ถ้าปีนออกได้เขาเรียก cage match ก็คือมันสามารถปีนหนีได้
ไอ้ปีนออกได้อะโคตรแจ๋วเลยอะ
ปีนออกชนะใช่ป่ะพี่
ปีนออกชนะ
โคตรมัน
ตอนเนี้ยกูเริ่มแบบอยากจะแบบกลับ
อยากเล่นเกมอ่ะ
ไม่กูอยากกับมึงอ่ะ
อ๋อสัตว์ไอ้เหี้ยรู้นักเลงเยอะเอาโอเค
ไอ้เหี้ยต่อยกันในร้าน
story มันมา
เหี้ย
เดี๋ยวเราไปดูกันว่า 10 อย่างของพี่เขาเป็นอะไรไป
เออ
อย่าง
ยัง
อย่าเอ้ยมาแล้วไอ้เหี้ย
อันนี้คือ Mankind ครับ
โอ้ยแสดงว่าพี่ชอบ Mankind เพราะว่าเสื้อที่พี่เขาใส่อยู่ดูเลย
ใช่
Mankind นะ
ใช่แต่ว่าอันนี้คือเป็นงาน
ตัวเดียวกันตัวเดียวกันใช่ไหมพี่
bootleg นะเป็นปลอมยุคเก่าเนี่ยเราสังเกตอะงานมันจะไม่ละเอียดมากแต่ว่ามีปีตอกมีอะไรเพราะว่างานปลอมเขาก็ทำปี
อ่า อ่า
ทำตอกเหมือนกัน
อ๋อ